อันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วผมคิดว่านะ เพราะตอนนี้ก็ เป็นพื้นที่ว่างๆโล่งๆ sound เท่ๆ กับคนที่กำลังวิ่งไปไหนไม่รู้นะฮะ โอเคถึงเวลาที่พวกแกจะต้อง beat ฉันแล้วบูทฉันแล้วไม่ใช่ beat แล้วก็ลาก่อนนะจ๊ะ ไปครับไปครับคนมันวิ่งไปไหนกันก็ไม่รู้ว่าทุกคนผมไม่รู้ว่าคนหรือว่าโดนบังคับมาเหมือนกันนะ เนี่ยมันเป็นห้องแลบเว้ย เพิ่งจุดไปด้วยบุหรี่อ่ะ ห้องแลบอะไรอุ้ยเนี่ยมันมีคนที่เพิ่งวิ่งไปอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันเหมือนวิ่งไปดูอะไรกันสักอย่างอ่ะ วิ่งต่อไปครับวิ่งต่อไปครับโอ้บันไดแดงจริงๆเลย เฮ้ยนั่นน่ะมนุษย์เว้ยมันเป็นแบบทดลองอ่ะ ไถ่จนแขนขาดแล้วก็ เลือดซิบหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยแล้วเขาไม่สนใจเราเลยเฮ้ยวิ่งก็ดูหน่อยสิเก้าอี้ไปเลยเหมือนมีถ่ายทำด้วยว่ะทุกคน ถ่ายทำวิดีโออ่ะซึ่งเฮ้ยเขาดูอะไรกันวะ เฮ้ยเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ เฮ้ยไม่สนใจกูเลยเหรอ สนใจกูหน่อยไหมล่ะ สนใจกูเฮ้อะ เชื่อเขาไม่สนใจเลยอ่ะ โอเคขึ้นนี่ก่อน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นไป เขาดูอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะก่อนที่จะนั่นอ่ะผมขออนุญาตลงไปดูก่อนว่าเขาดูอะไรกัน เนี่ยเขาดูอะไรกันวะ เนี่ยไม่มีอะไรให้ดูเลยเว้ย ดูน้ำกันเหรอทุกคน ดูน้ำกันเหรอ ซึ่งดูทำไมก็ไม่รู้อ่ะ นี่ถ้าอยากดูจริงๆมาดูแบบเรานี่เราจะขึ้นไปดูเลยเนี่ย ไปครับไปกันต่อไปกันต่อ ดึงฮะ อย่างนี้มา คืออะไรอ่ะ เฮ้ย หน้าเขาก้มดูอะไรกันวะ เดี๋ยวนะผมขอไปดูตรงนี้ก่อนมีอะไรเปล่าวะ ขวาสุดเนี่ย ตันโอเค งั้นเราก็ต้องดึงตรงนี้แล้วก็ไปทางขวาครับ โอ้ไม่สนเลยอ่ะมันไม่สนเราเลยอ่ะทุกคน อะไรวะ หรือว่านี่คือฉากจบของโลก ปึ๊บ เกาะ ขึ้นไหม ต้องขึ้นแหละเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีแหนมตุ้มจิ๋วอยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยเนี่ย ใช่ไหม แล้วนั่นคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะคือแหนมตุ้มจิ๋วทั้งหมดอ่ะ กูว่าใช่เลยเนี่ย คือแหนมตุ้มจิ๋วทั้งหมดที่กูต้องเก็บแต่กูเก็บไม่ครบ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเก็บครบจะเป็นยังไงนะทุกคนครับ นี่มันเป็นโซนแหนมตุ้มจิ๋วทั้งหมดเลยอะแล้วผมก็เก็บไม่ครบอะ โอ้ยหักตายนะ แต่ผมว่าจบนี่แล้วถ้าสมมุติว่า part นี้จบนะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไป ลองหาแหนมตุ้มจิ๋วดูดีกว่าวะ ลงมาละ เขาดูอะไรกันน่ะ ปึ๊บ นี่ไง โอเค ไม่อะมันต้องลงอ่ะ ขึ้นไม่น่าได้มันมีอันนี้ให้ลงอยู่ก็ต้องลงนะฮะ ชึบ ระวังตกเด้อ เนี่ยมันคืออะไรไม่รู้เว้ยทุกคน เราก็ลงเหรอ อุ๊ย ดึงเหรอดึงเหรอ ดึงละ เรียบร้อย อ๋อนี่ไง ปิดเรียบร้อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดึงอันนี้ ซึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นผมยังไม่รู้เลย ปึ๊บ ไม่มีแสงสว่างว่ะ ทัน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  คิดว่าทันเว้ย ทันไหมทันว่ะทุกคน อย่า แล้วเราก็ ฮะเสื้อหายไปไหนอ่ะ เขาโบกมือให้เราไหมวะ โบกเขาไหม ไม่ต้องโบกหรอกโบกทำไมไม่รู้เรื่องสายเฮ้ย เชี่ยทุกคน เชี่ย ไอ้หนูมีห่ำด้วยอ่ะ มันก็ต้องมีผู้ชายงั้นเราก็ต้องดึงเหรอนี่เราต้องดึงเหรอ เฮ้ยทุกคนมันคือเนื้องอกชัดๆเลยเนี่ย หรือว่าสิ่งที่มันเรียกลงมาคือไอ้นี่เหรอ อึ๊บ อ้าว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 แล้วกูเข้าไปอยู่ข้างในเรียบร้อยเรียบร้อยกูเป็นคนบังคับเรียบร้อยฮะ ซึ่งเฮ้ยเราจะดึงให้แตกเหรอใช่เหรอน้ำก็ทะลุดิ โหเรียบร้อย แล้วไงต่อ แล้วคือกูต้องไปไหนอ่ะเฮียกูเป็นเนื้องอกโอ้ย เฮีย เชี่ย พังหมดไม่เหลืออะไรแล้วพังหมด โอ้ยขาหักหมดแล้วมั้งน่ะ กระดึง นั่นแหละมันต้องแบบนี้ ทันไหมฮะ เรื่องงอกข้างว่า กิ้งนะกระลุกกระลุกแบบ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  เนื้องอกแบบแบบ แบบแบบ เฮ้ยพวกนั้นก็วิ่งตามเรามาว่ะ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย ปึ๊บ เนื้องอกดิ้นได้นะทุกคนนะ โอ้ย หักหมด แตกเละยับอยู่ ยับเยิน ไปทางไหนไม่รู้ละ โอเคไปทางนี้ไม่ได้งั้นเราก็ต้องไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน เชี่ยเนื้องอก เละหมดอะ ลากมา โอเคครับดึง เนื้องอกข้างเว้ย ดึงไหมครับดึงไป เนื้องอกข้างละ โอเคขึ้น ไป เออนั่นแหละ เหี้ยแม่งเนื้องอกข้างทุกคนโอ้ย โอ้ย ขอโทษนะแต่พวกแกทำฉันน่ะแกเอาฉันมาเป็นหนูทดลองอ่ะ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น โอ้ ทะลุหมดเลย ขอโทษนะ แต่แกตายซะ เหี้ย เละเป็นขี้เลย ยังไงวะเนี่ย ยังไงไม่รู้อ่ะ ฮะมีไม้นี้เดี๋ยวเราจับได้เหรอ อ่า พี่เชี่ย ขาขาดหมดแล้วน่ะ เออ ไม่ต้องมาเห่ากูไอ้หมา เออ ทุกคนดีทุกคนมันมองเราเต็มหมดเลยอ่ะมองทำไมวะ เออขึ้นละ เชี่ย เนื้องอกเหมือนแบบเจ็บปวดกันมากเลยทุกคน อ้า ขาดหมดแล้วเนี่ยเละ เออ อ่ะฮะช่วยเปิดเหรอ โอเคโอเคเปิดให้หน่อย ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก โอ้ยติดขอบคุณมาก โอเคมีคนช่วยนะ ลงได้เหรอกูลงได้เหรอ อ๋อก็น่าจะช่วยเราแหละงั้นเราก็ลง เชี่ยรูแค่นั้นมึงก็ลงได้อ้า โคตรเจ็บเลยนะแต่ละดอกเนี่ย อันนั้นน่าจะไปไม่ได้ โอเคโอเคช่วยกันช่วยกัน อ๋ออันนี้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  รู้ละ อีกทีอีกที เออนั่นแหละโอเคไปได้ ไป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 ลงน้ำละ โอเค แล้วอันนี้คือ แล้ว ให้กูเข้าไปเหรอ โอ้หน้าจุ่มไฟไม่เอาอะร้อนร้อนมันร้อนมันร้อน หายได้ไงวะ ต้องหาไม้ปะ ถ้าหาไม้ก็มีแค่อันเดียวคืออันนี้เว้ย ไปเดินไป น่าจะให้แบบว่าให้ไฟมันติดอะ โอ้ยร้อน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  ร้อนเว้ยร้อน อย่างนี้อย่างนี้เหรอ เฮ้ยรับรับเออรับรับรับไว้ รับไว้ก่อนรับไว้เออนั่นแหละ ซึ่งเอาไปไหนปะ ร้อนร้อนมันร้อนอ่ะ โอ้ยร้อนไม่ไหวแล้วร้อนน่ะอ๋อ ปึ๊บอุ้ยแล้วกูจะโยนไปทางนู้นทำไม กลับมาเอามาเอามาเอามานี่เอามานี่ ทนร้อนหน่อยนะทนร้อนหน่อย เออ แตก เปิดแล้ว ทางเปิดแล้ว โอเค ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เราต้องรอด โอ้กิ้งหลุนหลุนเลยเดี๋ยวนะมีอันนี้อยู่ นั้นดึงมาก่อน อึบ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 ไปเลยครับบึดบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด ยังไงอะ เหมือนจะต้องเหวี่ยงให้มากกว่านี้อีกรอบอีกรอบนึง ช่วยหน่อย โอ้ย ขอบคุณมาก โอ้ย เละเทะ โอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณ อึ๊บ โอ้ย ขอบคุณนะ อ๋อ เวลามันไม่พออ่ะ ขอบใจนะไปแล้ว เชื่อคนเหรอ ปล่อยเรา ปล่อย ล่วงนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องล่วง และเราก็มาอยู่ในนี้นะฮะ ดึบ ดึบ ไปไหนไม่ได้ ดึงฮะดึงอย่างเดียว ดึงออกมา อุ้ย ดึง นี่เหมือนจะดึงออกได้ โอเค ขังกูไม่ได้หรอก ออกไป ปลาก็ยังมาโอ้โหก้อนเนื้อว่ายน้ำด้วยนะทุกคนครับ ตามไป ตามขึ้นไป ขึ้นมาบนผิวน้ำแล้ว นั่นแหละ โอ้โหอีกท่านทางยาวไกลนะทุกคนนะ ถ้าข้างหน้ามีเคนผมว่าข้างล่างแม่งหักเชื่อผมไหม ว่าแล้วไง ผมว่ากิ้ง นั่นไง โอ้ โหเหี้ยงั้นเราออกมาแล้วดิงั้นน่ะ เฮ้ย ยี่กิ้งไปลูกขนุนเลยหลุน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 ไปเลย แล้วก็ออกมาที่ชายทะเล คืออะไรอ่ะ เอาขยับไม่ได้แค่นี้เหรอจบแล้วเหรอ ใช่เหรอ ตอนนี้ภาพก็เริ่มสุ จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Inside นะครับผมนี่ก็เป็น part ท้ายแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้น End Credit เป็นที่เรียบร้อย ก็เท่าที่ผมวิเคราะห์นะทุกคนนะก็คือเริ่มแรกมาเลยเนี่ย ไอ้หนูก็คือเหมือนจะอยู่ในแบบว่าในป่าเว้ย ตกไปจากป่าเหมือนหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่งครับ มันหนีคนที่แบบ ที่พยายามจะจับตัวไอ้เด็กคนเนี้ย ซึ่ง พอหนีมาได้สักระยะหนึ่งก็จะมาเจอเกี่ยวกับพวกแหนมตุ้มจิ๋วครับ ซึ่งมันเหมือนเป็นชิปบางอย่างที่จะเปิดไอ้ ตัวกลมๆในโรงงานนั้นได้นะฮะแต่ว่าผมเก็บไม่ครบ แล้วพอมาเรื่อยๆครับก็จะมาเจอสิ่งแปลกๆเรื่อยๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านางเงือกนั้นน่ะมันคืออะไร ทำไมนางเงือกถึงช่วยเรา แต่ผมคิดว่านะสำหรับผมนะคือ ไอ้ก้อนเนื้อเนี้ยมันเรียกเรามาซึ่งไม่รู้เรียกมาทำไมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้มีเนื้อหาเลยเป็นเนื้อหาที่ให้เรา วิเคราะห์กันเอาเองนะครับ สำหรับผมผมก็วิเคราะห์ได้เท่านี้ครับเหมือน สรุปสั้นๆก็คือ เด็กคนนี้นะครับหนีอะไรมาบางอย่าง และระหว่างทางนั้นอะที่จะมาหายก้อนเนื้อนี้นะ ก็จะเจอกับคนที่ หมายตาหรือบางคนก็ยิงไปเลยเหมือนตอนแรกที่ผมนั่นแล้วโดนยิงตายนะครับ ผมไม่รู้ว่าโดนจับมาทดลองหรืออะไรแต่ว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการทดลองครับทดลองแบบอยู่ใต้น้ำ เพราะเหมือนในอนาคตโลกอาจจะแบบ จมน้ำอ่ะนะทุกคนก็เลยไม่มีทางเลือกก็คือทำยังไงให้ตัวเองอยู่ใต้น้ำนะครับ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเกม Inside